สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้กับพบพ่อกันที่เก่านะครับเนาะเมื่อนี้ก็อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเก่าครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาของคุณพ่อฐานะครับเนาะ เมื่อนี้กับมาเล่นน้ำพ่อฐาเก่าแล้วครับพี่น้องครับผมทางนี้กับพ่อฐาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับภาษาวิถีอีสานครับผม
โอ้คือหมานคักแท้เลยนี่อย่างอีกพ่อฐาเนี่ย
ไปยามบ่วงมั่งมันไปหนูตัวนึง
พี่น้องครับผมครับเบิ้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย พอดีผมเพิ่งมาพี่น้องครับผมครับพอดีมาถึงจังหวะพี่น้องครับผมพ่อถากับมาหนูอีกแล้วพี่น้องครับวันนี้ป้าดพี่น้อง
ไปดูมาไม่ดีนี่
แต่อ้วนคักเนาะพ่อถาเราช่วงนี้น้องหนูเนาะ
อ้วน อ้วนดิ
เอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
อ้วนดีดีดี
ตัวผู้หรือตัวเมียก่อนเนี่ย
นี่ตัวเมีย
อื
มึง
มหนูแม่พี่น้องครับผมครับถ้าเป็นตัวผู้ให้ที่ใหญ่กว่านี้เนาะถ้ารุ่นนี้แล้วบ่ธรรมดาตัวนี้ไหม
โอ้ตัวผู้ใหญ่ตัว ตัวนี้ก็ใหญ่สุดแล้วนี่
อุ้ยแม่นบ่ตัวแม่นี่เนาะ
แม่นแม่น
พี่น้องครับเอาเดี๋ยวเมื่อนี้ได้เมนูเด็ดๆแล้วพ่อถา
เมนูเด็ดอีกแล้วมื้อนี่
เสียหยังขึ้นมาครับได้หนูว่างสิ
ว่ามันเกิดวันหัวเลยนี่อ้อมก็อ้อมเลี้ยวย่างก็ย่างเลี้ยว
เออ ห่วย เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะ คำหลามมันสิเป็นบ่เนาะหนูนี่เพิ่น
โอ้ย
เออคือปลาไหลบ่
คือกันนั่นล่ะ ใส่เครื่องปรุงใส่หยังนั่น
อื มหลามหนูแซ่บๆเนาะพ่อถาเนาะมื้อเนาะ
โอ้ย แม่น
เบิ่งพี่น้องครับเอาเดี๋ยวพ่อถาลกคนรุ่นปีกคั่วดีก่อนนะพ่อเนาะ
ทุกคนดีติดตามติดตามไปเรื่อยแล้วก่อนพี่น้อง
หลังติดตามที่เป็นเมนูอย่างเนาะ เอาเอาพี่น้องครับเดี๋ยวเขาคั่วก็มันเดี๋ยวป้าอ้วนครับพี่น้องเออพี่น้องครับมาทางนี้พอหมอฟูดโอเลยพ่อถาเนาะ
เอาใส่เลยเด้อบัดนี้
มาหนูหนูแล้วก็คั่วเรียบร้อยพี่น้องครับมื้อนี้ป้าพี่น้องครับเมนูเด็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนแรกว่าสิหลามพี่น้องครับ
ตอนแรกว่าสลาม
วันนี้พ่อถามว่าเปลี่ยนใจบ่
เปลี่ยนใจต้มสมเด้อบัดนี้
ต้มส้ม
ต้มสมหนูพี่น้อง
พี่น้องครับผมคักมาแหน่ให้น้องพี่น้องเอ้ยขาจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเฮา ป้าดพี่น้องครับผมวันนี้เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับสุกไปเนาะพ่อถาบุ
ถูกแล้ว
พี่น้องครับผมฟูดบกเล่นบ่
แม่น
วันนี้จะปรุงสิครับวันนี้
ก็จะปรุงก็จะใส่ผสม
มาพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้เป็นต้มส้มมะกอกพี่น้อง
ใส่ประกอบ ครับผม
มาตรฐานเลยมันนะโอ้ใส่ทั้ง ใส่ทั้งในใส่ทั้งเปลือกเล่นบ่
แม่นแม่นครับ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยสูตรเด็ดพี่น้องครับครับ สูตรพญายถาพี่น้อง
ใส่บักขามก็ใส่แล้วใส่ยอดบักขามก็ใส่แล้วใส่บักสังก็ใส่แล้ว
เออ ครับเมื่อนี้ใส่มะกอกกันบ่
ใส่บักกอกมันนี่แม่น
เพราะว่าช่วงนี้มะกอกกำลังหลายเด้กำลังสุกเด้เนาะ
กำลังสุก
ครับผมถือว่าเป็นฤดู
บักกอก
การมะกอกเลยล่ะพี่น้องครับช่วงนี้ช่วงมะกอกพี่น้อง
ฤดูบักกอกสุกครับ
ต้มส้มหนูใส่มะกอกพี่น้อง พี่น้องครับใส่มะกอกใส่น้ำปลาพี่น้องเลย
เติมรสดีจังน้อยเด้อพี่น้อง
ผงชูรสรสดีนะประธานเนาะ
ครับผม ใส่รสดีจังน้อยนิดนึง
มาตรฐานพี่น้องครับผมเนี่ย โอ้โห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  อ่ะ
ของแซ่บของนัวจังหน่อย
หมดมา อันนี้คือ รอสุกอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้สุกแล้วนะเนาะ
สุกเดียวสุกเดียวเรียกของนัว
แต่ว่าถ่ายไปเปื่อยจักหน่อยเนาะ
จังหน่อย
อืมเอ้ยผงชูรสพี่น้องครับมาตรฐานแล้ววันนี้เฮาอ่ะ
มาฐาน
จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเฮาอือหือเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยปาด
มาฐานเบิ่งแน่นั่นปาดใส่ว่ามันมัน
พวงใส่พวงตับว่าเท่าไป
ว่ามันใส่ไก่
เฮ้
มันใส่ไก่แล้วพี่น้องเอ้ย
ยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเนาะสุดยอดเลย
อันนี้ต้มส้มหนูที่มีหลักฐานพร้อม
อืมเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องครับวันนี้เฮาปาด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 พี่น้องครับสูตรเด็ดพ่อฐาพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เป็นเมนูต้มส้มหนูนะพ่อฐาเนาะ
ต้ม ต้มส้มหนูครับ
ทางนี้กับพันนมสวัสดีครับพันนม
สวัสดีครับ
โอ้พี่น้องครับพันนมเพิ่งก็เพิ่งมาถึงพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้เนี่ยมาจากใส่เกาะไอ้ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดไปเลย
ใส่เบ็ดปลาไหลไว้พี่น้องครับพันนมกระไดหาเลาะลำทงกำทาพอดีมาโท่มกันจังหวะพอดีเอาเคยกินที่เคยบ่อยนุ่มไอ้ต้มส้มหนูเนี่ย
บ่ครับบ่
มาลองเบิ้งมาลองเบิ้งเป็นยังไง
ปะโทปะโทปะโท
<laughs> สัปดาห์นึงบ่ค่อยได้กินง่ายๆเลยนะพ่อฐาเนาะ
ทำไมแต่บ่ได้กินมักง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่นะพี่น้องครับ โอ้ ยเบิ่งตอนพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิหลามพี่น้องครับบัดนี้พ่อถามว่าเพิ่นว่าอยากสดน้ำปั๊มตอน
มันจะนี่มันจะ
<laughs> เออ
จะ
คันสิหลามบัดเพื่อจะไปหาไม้พอกไม้ไผ่พี่เพิ่นเอาไป
สดนะโอ้ย มันเป็น หายากอยู่นะมัน
เออ
ใช้เวลาโดนก็เลย
ใช้เวลา
ตัดสินใจต้มส้ม
ต้มส้มเลย โอ้พี่น้องครับผม
เป็นไงพ่อหนุ่ม
อือหือ
แซ่บครับแซ่บ
เนื้อมันสินิ่มเลย
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้หนู
โอ้โหสูตรนี่ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งไปแล้วครับผม มันก็มีหลายสูตรสำหรับต้มส้มหนูเนาะแต่ว่าสำหรับโคทูรผมอีกสูตรหนึ่งเด้
ครับ
เออต้นตำรับอีกสูตรหนึ่งก็ตำรับเพิ่นสูตรนั่นเพิ่นจะ
ของ ของมัน ของพ่อผมเพิ่น
ครับผม
เพิ่นจิปิ้ง
ปิ้งซะก่อนตัวแต่ว่าสูตรพระทานเนี่ยบ่ต้องบ่ต้องปิ้ง
ย่าง อันนี้บ่บ่ปิ้งครับแต่ว่าไอ้
อืม เฮาเฮาล้นเอา
ล้วน แม่น
อืม ล้นเอาแต่ว่านี่
ล้วนใน ให้มันเทียมกล้ามเนื้อหนังมันจะออกเหลืองๆ
อืมครับผมเฮ้ยน้องมามามาพี่น้องครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> กินต้มส้มหนูน้องกันครับพี่น้องครับเช้านี่ว่าลาบปากคักพี่น้องเอ้ย อุ้ยเบิ่งเนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนังพี่น้องครับแสดงว่าหนานี่นี่สุดยอดเลยได้หนูมันบ่เริ่มมันเลยเด้
สุดยอดสุดยอดครับ
อุ้ยพี่น้องครับผม
คือมันนี่โอ้ย
ไม่ต้องห่วงเลยเนาะมึงนะพี่น้องครับ
ตอนเอเลีย
อือหือเอเล่เลย โอ้ แต่บ่ได้เคยลองลองเบิ่งนะว่าเนาะ
อันนี้
อือหื
หักพี่หักพี่หักน้อง
อ พวงใส่พวงมันมัน
เงิน
อืมอันนี้แหละแซ่บบ่เตี้ย
พ่วงตับ เงิน
อันผู้เฒ่ามักแต่เก่าบ่เท่าไป
อัน เบิ่งเบิ่งแต่ใส่ก็เพราะว่าผมมันนึกว่ามันใส่ไก่นี่
เฮ้ยเบิ่งนะพี่น้องครับเจียวมะกอกเฮาอืม
มันใส่ไง
อือหือ ผลแล้ว
อันผมมักใส่ใส่เหลียง
อืม
กับกับใส่ขวด
มันมีใส่อ่อนใส่แก่บ่
มีมี แต่ว่า
อันนี้เนี่ย
แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ใส่แก่ผมบ่เอา
<coughs> ใส่ เอาแต่ใส่อ่อนเลย
คันใส่แก่คืออย่าง
ครับผม โอ้ อือหือ
ใส่อ้อนใส่เหลือง
ผู้บางคนนี่ก็เพิ่นอาจจะบ่เคยกินเนาะต้มส้มหนูว้ายเพิ่นสิว่าต้มไปได้จังได๋นะแม่นบ่ล่ะ
ต้มแบบไหนต้มใส่โยมว่า
แม่นครับ ปกติเพิ่นจะบ่นิยมต้มเด้ แต่ครับเป็นพวกอ่าแบบว่าคนไทยทางไทยเพิ่นนี่ที่เป็นผัด
บ่
แม่นบ่ครับพันหนุ่ม
เป็นผัดเป็น
อืมก็เจ้าสิบ่
ส่วนมาก
ก็เจ้าสิบ่ต้มเด้บ่ค่อยออมค่อยแกงคือเฮานะ เป็นพวกผัดพวกหยังไปเนาะ
คือคือ คือเป็นผัดเป็นเป็นหลักเลย
ครับผมแม่นะครับผัดเผ็ดผัดเผ็ดหนูเห็นนะกระแสอีกแบบนึง
อืม
เออเนาะ
ของเรามันเป็นเฮ็ดได้หลายอย่าง
ครับผม
นะ
ของเขาไปเอาแบบนี้พวกต้มพวกแกงไป
พวกต้มพวกแกง
พวกผัดพวกทอดนี่บ่ค่อยถนัด <laughs> ครับผมเฮ้ยเนาะ
พวกย่างพวกหยังไปจังซี่นะ
อือหือ
มันก็ เสียไปอีกเรื่องนึงดิ
แม่นครับเบ้อตับไหมพี่น้องครับพูดแล้ว
ไก่ เอาเห็ดไก่ขอท่านในตัวอยู่
โอ้ วนแล้วจากเอส มันกินยำแดงก็ได้มันของตายนะประธานเนาะ
อันนี้มันของตาย
เออเนี่ยมันเลี้ยงเนี่ยมันขังไว้มันคือหนูได้พี่น้องครับผม
เนี่ยมันหากินยากกันหากิน
อืม คำบ่หมานเนี่ยบ่ได้กินได้
เงายาก
<laughs> คำบ่ฟุกครับแบบว่าคำบ่หมานนะพี่น้องบ่ทุ่มอย่างบ้า
ขันมันบ่มาหนูเขาก็ยังหากินไก่หรอ
เออกินยำแดงก็ได้วะต่อไป อือหือ ก็หาพี่น้องครับ โอ้ยตับมา เอาพี่น้องครับผมหลังจากเมื่อกี้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโบ้สุดยอดเมนูเด็ดเลยนะครับเนาะต้มส้มหนูเนาะพี่น้องครับ วันนี้กำลังจะพาพี่พ่อน้องมารอทงรอทาเนาะพานุ่มเนาะ กำลังพาพาพี่น้องมายามเบ็ดปลาไหลพี่น้องครับเพราะว่าพานุ่มเพิ่นมาใส่ไว้มื้อเช้านี่พี่น้อง โอ้ยเข่าพี่น้องเอ้ยปีนี้ ถือว่าไข่แน่เนาะพานุ่มเนาะ
ครับผม
เข่าหน้าทงใดก็โอ้ว่ามันงามไม่ได้พี่น้องครับว่ามันทงใดก็ว่ามันบ่ว่ามันพอได้ละพี่น้องครับปีนี้เข่าทงใดก็ได้ว่ามันงามอยู่ เออ อันนี้จะบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องครับนี่ครับมันถือกัน เพราะมองใดมีโฮมมีอย่างไหนบ่ค่อยนั่นปานใดน้อยนุ่มเนาะ
ครับผม
มันบังมันอย่างไรพี่น้องแต่ว่ามองใดบ่นั่นโอ้เป็น ปุ่มเป็นงอนได้พี่น้องครับเข่าก็เลย หน่อยใส่ทางไหนนะครับพันนม
นี่นะครับ
โอ้พี่น้องครับผมพันนมว่าแถวนี้เนี่ยไม้เด็ดนะพี่น้อง
เด็ดเผ็ดบุ
<laughs> อืมไม้เด็ดเด็ดไม้เด็ดหรือไม้เค็ดนะพี่น้องครับหกก็หกบะเนี่ย โอ้ โอ้เข่าขึ้นลมดีเท่าไหร่พี่น้องครับทั้งนี้ไหม อ๋อ เบิ่งน้ำกันพี่น้อง อันนี้ใส่ไว้จากหลังครับพันนุ่ม
แปดหลัง
อืมเจ็ดแปดหลังนะพี่น้องครับ อยู่ทางไหนนั่นละเบ็ดห้องโอ้นี่พี่น้องครับผมเป็นใส่ขวดพี่น้องครับ ปั๊บ ตึงตั้ง บ่ทันโอ้ยขึ้นขึ้นหล่อนเนาะพี่น้อง
เนี่ย
อืม โอ้ยหญ้าคือหกแถวพันนุ่มเถอะ
หกแล้วสมัยหนึ่งคนมาอยู่ใช่
โอ้เจ้าของมันมาตัดเอาเนาะหญ้าเนาะ
โอ้ยตัดบ่ทันดอก
ตัดตัดไปให้งัว อืม
หญ้าน้ำท่วม
อืม
ใช่เนาะเบ็ดไปเลย
อ๋อพี่น้องครับผมเดี๋ยวพันนุ่มหาเบ็ดสะก่อนมาเนี่ย สำหรับพื้นที่แถวนี้กะโอ้พี่น้องครับผมกะว่ามันคือได้พี่น้องครับว่ามันเป็นปลาผักตบไหม แต่เป็นตามหมุนดีนะครับเนาะตามนั่นไหม อ๋อ
ชื่อนั้นด้วยวะ
เฮ้ย เออคือยังบ่มีนะ มันดึงเขาหู้หรือเปล่าเนาะไปน้องพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันเศร้า
ไปไป
บาดมือ
บ่มีดอก ใส่ขวดเบิดบ่หรือใส่ไม้น้ำเดี๋ยวนี้
ไม่ เกี่ยวกับไม่
ว้าย <laughs> บ่ได้มาใส่น้ำมันหาบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยเฮาอยู่เมืองใดเด้ โอ้ อ๋อ นมกลมซองมึงก่อนบัดนี้ คือบ่นอนพี่น้องครับ
อ๋อ นิ่งๆ โอ้ยมันก็ยังเป็นสีเนาะ หูซ้ำพอไว้
อืม
เอ้ย
อ๋อเอามึงรู้ หือ
เงียบกินดอก
โอ้บ่เบิ่งสาวลุงหมอนเนาะ
โอ้ยสาไปมันเขาใส่จนหมดละ
แม่นบ่ มีเขามีออกคือกันนั่นล่ะปลากันเลย บ่เบิดบ่เป็นดอกพี่น้องครับเพราะว่ามันก็ไปน้ำน้ำในเนาะนี่ โอ้ยเขาพี่น้องครับผม ลมเป็นลมพี่น้องครับ จักหน่อยนี่ก็ได้เกี่ยวพี่น้องครับสำหรับเขานี่ประมาณจักสองอาทิตย์นี่ก็ได้เกี่ยวแล้วนะพันนุ่มเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องครับเริ่มเหลืองเริ่มแก่ได้แล้วเขาก็ได้ช่วงนี้สำหรับเขา
กินไปกัน
เขาใหญ่เฮาเขาหน้าปีพี่น้องครับหืมไป เอ้ยเนาะ แม่นบ่พี่น้องครับมองนี่
อื
เปิดไว้อย่างดี
ม
อืม
บ่บ่ ติ่งแห้งก็บ่เข้า
อืม อืม เนาะ ก็จะไม่มีอย่างพี่น้องครับ
เบ็ดหลายๆหลังคือสมิ
<laughs> โอ้
อยู่หาหลังมันเบ็ดใส่แปดแปดเก้าหลัง
อืม โอ้ แต่ว่าไข่แน่พี่น้องเอ้ยคำลมยังสี่กับคำใส่รถเกี่ยวกับจังกับไข่แน่พี่น้องครับคำเป็นคนเนี่ยโห <laughs> คำเห็นนี่อยากนั่นเลยแหละพี่น้องครับอยากขอลาเลยพี่น้องคำเป็นคนภาษาเก่าว่า คู่มือนี่ใส่รถเกี่ยวกับสบายแน่พี่น้องครับ แต่คำ
หลังนี่ดึงหลังก็อยู่วะ
หืม เอาแล้วพี่น้องครับพันลงมาดึงแล้ว
มันเป็นปูคือหยังไงละ ดึงขวดเข้าไปสุดหรอ
อืม หืม
ดึงสองหลัง
เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง หืม เป็นยังไง เอา
ปูอะ
โอ้ดีดูนี่ โอ้ยพี่น้องเลย มันหกแล้วบ่กล้าอยู่บ่ปลาไหลก็ได้ หกกระโดกกระเดียเว้ย มันก็ย่านงูกันได้พี่น้องครับปลาไหลกับงูก็บ่ถือกันเด้อ
ก็เหลี่ยมเลยอยู่หูเนี่ย
<laughs>
ตะกี้มา
โดยเฉพาะพวกเหลือมอ้อและแม่นี่เขาไปกินได้พี่น้องครับกินปลาไหลนี่เขาไปกินในหู
ตะกี้มาโผล่หัว โผล่หัวพอไปแหว่
อืมพวกงูดัง พวกงูดังแหงูดังอันตาเตื้อยงูเหลือมอ้อนี่แหล้ว
อืมปูว่าดึงลงไปทางนี้มา
อืม สวบจุบจับแล้วพี่น้องครับท่านนี้ โอ้ยน้องเอ้ยไปไหนเฮา มามามาพี่น้องครับ กลับสกอนพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้ก็ถือว่าบ่หมานไปเลยเนาะพันนุ่มเนาะ
ครับผม
แต่ก็คิดว่ามันอาจจะกินช่วงสวยๆกว่านี้บ่เฮงใดคือว่า
ครับ บ่เนี่ยคันบ่กินก็คือแล้วเลยล่ะ
อืมแล้วแต่จังหวะเนาะ
ครับผม
เออพี่น้องเอ้ย น้ำซ้ำปลาปีนี้พี่น้องครับครับถือว่า งามพี่น้องเอ้ยทางให้ลงล่างเข้าปีนี้ก็ได้ไปได้พันนุ่มขึ้นเรียกขึ้นว่าเข่าน้ำซ้ำปลาปีนี้ราคาดีบ่
บ่
บ่ดีปานใดจุดเนี่ย
ครับ ไปขายเขาเจ้าไปขายประมาณสิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดบาท ห่วย สิบบาทสิบเอ็ดบาทรวมสุดยอดแล้วบ่แม่นติด้วยเนี่ย
โอ้ยเขาหน้าปังสิบบาทอยู่
ที่ <laughs> อันนี้เขาหน้าปียังขึ้นรูปพุ่งก็ว่าสิบสองบาทเนาะ เข้าปีนี้ก็ถือว่านั่นนี่แหละพี่น้องครับผมก็ถือว่าราคากับประมาณนี้ละ ถือว่าดีอยู่หั่นละผู้ซื้อเขากินเนี่ยก็มันธรรมดา <laughs> เดี๋ยวกะตีว่าเขาแพงหมดเด้ เอาไปไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้เดี๋ยวจากติดตามกันสำหรับคลิปหน้าคลิปไหนนะพันนุ่มเนาะ
ครับผม
ไปจะพาพี่น้องหาอย่างจะติดตามติดตามอีกทีนึง
ครับผม
เอาเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้เท่านี้พี่น้องครับ
ครับ